One, two, three, come on!
นี่เดี๋ยวจะหมุนอีกหนึ่งรอบนะพังไหมเนี่ย ให้มันแข็งแรงนิดนึง หนึ่งรอบอันนี้หมุนแล้วเมื่อกี้หมุนแล้ว มาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ ดินโพลิเมอร์ค่ะวันนี้ใช้ดินโพลิเมอร์เหมือนเดิม สีดำ เอามาหนึ่งก้อนประมาณนี้ เราจะปั้นส่วนที่เป็นหน้านะคะ หน้ากาก อันนี้เอาเป็นออกเป็นวงกลมเนาะทรงกลม เดี๋ยวขอรอง กระดาษ ไข อันนี้เป็นกระดาษไขรองอบนะคะ เอามารองงานปั้นหน่อย เดี๋ยวเราจะ แต่งทรงให้เป็นทรงหน้ากากนะคะ ออกแนวเป็นเหมือนวงรี ใช่ไหม ด้านข้าง มันก็นูนๆนะ มันก็จะออกเป็นทรงนูนๆขึ้นมา เหมือนหน้าคนนะคะ ได้แล้วตรงหน้า ทีนี้เรามาสร้าง พื้นผิวมันหน่อยนะคะ ให้มันเป็นเหมือน ตะข่ายตารางอะไรเงี้ย เป็นพื้นผิวนะของมัน หาอะไรที่มันเป็นลวดลาย อันนี้ได้มาเป็นผ้านะ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดมือนะคะ เช็ดจนเย็นหมดแล้วเนี่ย พวกลายผ้าตรงเนี้ย เราจะมาสร้างพื้นผิวให้มันหน่อย สร้าง texture ตั้งไปบนดินเลย แล้วก็กดนะคะ ทั่วๆ เปิดมา ได้แนว ได้ไหม ได้แล้ว โอเค ต่อไป เส้นบนหน้านะคะ กดให้แบนๆก่อน ติดไหม ติดพื้นไหม แวบ นี่ติดพื้น เดี๋ยวเอามาเช็ด ใช้ดินมันนี่นะคะ เช็ด มันจะเกลี้ยง ความบางประมาณ 1 มิล หรือว่าครึ่งมิลเลยละเล็กนิดเดียว ได้นะคะ ก่อนจะตัดยกก่อน1ครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยกยาก ทางที่ดีต้องตัดบนพลาสติกค่ะ เพราะว่ามันจะแกะง่าย หาพลาสติกก่อน ไปไหนหมดแล้ว นี่ เอาพลาสติกมารองก่อนนะคะ แล้วก็ ตัดนะ ใช้มีดอันนี้จะสะดวกมากเพราะมันตัดทีเดียวขาดเลย แต่ว่าขาดไหม อันนี้ไม่เอา ตั้งไว้ก่อน กว้างประมาณ เท่าไหร่ดี ใหญ่ไปไหม2 มิล ได้นะ ไอ้ที่ไม่เอาเนี่ยเอาออกก่อน นี่ ใช้ส่วนนี้ ติดมาติดมา เอาละ ประมาณก่อนนะประมาณ นี้ อันนี้ประมาณนี้ส่วน ตรงนี้ ตั้งก่อนแต่เราจะติดตรงนี้ก่อนนะคะ เขตของมัน หาตรงกลางก่อน ไหนตรงกลางอ่ะ กลางหรือยัง คว่ำคว่ำคว่ำลงแต่ว่ามองเห็นไหมประมาณ ตรงนี้ ปึ้ง ออกมาแต่ง เอาขอบออกก่อนโอ้ยติด แล้วก็ประมาณสัก ประมาณ1 เซน ยาวเกิน ถ้ายาวเกินเนี่ยมันก็ทำงานลำบากตัดออกหน่อย อ้าวทำยังไงมาดูมาดู ค่ะเอาทีละข้าง ข้างๆอ่ะนิดเดียวพอ มีอาการมือสั่น นี่นะคะ ฝั่งนี้ ข้างๆนิดเดียวพอ ปั้น ให้เป็นตัว นี่นะ ลงไปเลย ส่วนตรงนี้ ตัดตรงนี้หน่อยให้มันตรง ตั้งเป็นถุง เดี๋ยวขอดูขนาดก่อนว่าได้หรือเปล่า สูงไปป่ะ มันก็ทำได้หลายวิธีนะคะ แต่ว่าลองวิธีนี้ดู นี่แกะได้แล้ว ไหนอะ หาตรงกลางไม่เจอ ปึ้ง ปึ้งลงละ นี่ ละ แล้วก็ งานของเรา วางอุ้ย เนี่ยพลาด จริงๆถ้าเราจะทำสองชั้นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสีอื่นนะให้เป็นพื้นนะก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เราจะทำให้มันพอดีกับงานนะคะ นี่ตัดถุงไปด้วยแล้ว <laughs> คมมาก ตัดถุงไปเรียบร้อยแล้ว ถุงไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง ไป ตรงนี้เราก็ใช้อันนี้เลย ตัดชิปพร้อมกันเลยหนึ่ง ปึ๊บ จ้า มันก็เก็บงานยากหน่อยนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่อะไรตัวนี้ เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจหรือว่าอะไรนะ อันนี้ก็ทำมาร์กไว้แล้วว่าประมาณตรงนี้นะคะ ใส่ลงไป หมุน เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งนะ ก่อนไปอบเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งค่ะ มาตัวที่สองเดี๋ยวตัวที่สองจะทำหน้าออกประมาณรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ เมื่อกี้หน้าออกหน้ารูปไข่วงกลมวงรีนะคะ อันนี้จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยม มา มาแล้วอันนี้อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็นแล้วนะ เมื่อกี้หมุนแล้วหนึ่งรอบ อันนี้เดี๋ยวจะหมุนอีกหนึ่งรอบนะ พังไหมเนี่ย ให้มันแข็งแรงนิดนึงกึ๊บ หนึ่งรอบ อันนี้หมุนแล้วเมื่อกี้หมุนแล้ว นี้มาใส่ อะไรพวงกุญแจ เสร็จแล้วค่ะ เอาไปทำขายได้ไหมเนี่ย รับอันไหนดีคะ